สวัสดียามเช้าพี่น้อง นี่พรานคองกับตื่นครับผมมื้อนี้นอนมูนครับ นอนมูน กำลังตื่นครับผม พอดี มื้อนี้มาใส่เบ็ดครับผมมาใส่เบ็ดปลากดเบ็ดขั้นครับผม นี่ก็ เช้าแล้วเดี๋ยวไปเอาไปเบิ่งน้ำกันครับผมว่า สิได้บ่ ผมปักไว้ รอบๆมันนี่ครับผมก็ใส่เบ็ดใหญ่เส้นหนึ่ง ครับผมไป ได้เบิ่งกันครับ อันนี้ มัดปลาคอไว้ครับผมล่าครับผม บ่แม่นล่าเอาไว้น้ำเรือ โดดครับผมลืมเบิ่งมื้อคืนนอน <laughs> ตื่นเช้ามาไปแล้วปลาคอครับผม หายจ่อยพี่น้องปลาคอ ปลาเมื่อคืนครับผม ปลาเมื่อคืนก็ได้แน่อยู่ครับแต่บ่หลายปานใดครับผม ปลาเมื่อคืน มาจากสองลูกครับผมในเรือ มาพี่น้องเดี๋ยวไปกันเลยครับผม แบบแรกพรานคองก็ต้องขอดูก่อนครับผม ขอดูก่อน ครับ พรานคองใส่ไม้ ไม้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 บ้านครับผม ตัดเอา เมตรขั้นเบ็ด เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ หลังนี้พี่น้องนิ่งๆ โอ้หลังนี้ปลาคอครับผม โอ้ ปลาคอครับผม อืมรุดแล้วครับ ตัวมันขึ้นขาดปากล่า ล่าครับผม <laughs> ล่าครับผม ต่อครับผม ส่วนหลายปลากระเดิด สิบ่ค่อยกินครับผมบ่ค่อยกิน สูบไปอีตมบ่ได้ครับ ปลากระเดิดบ่ค่อยกินสูบไปอีตมบ่ได้ อันนี้มันขึ้นเบ็ดเผือกเบ็ดเผือกกับ กับใส่ใบเส้นหนึ่งครับผม เนี่ยมันเหลือ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหลือครับผม เอาก่อนเอาก่อน ลงเบิ่งหินเลย นี่ดู อืม กดครับผมมันมัน เดี๋ยวกูเบ็ดขั้นก่อนครับ บางคนก็ว่าพานคล้องคือว่าใส่ขั้นเบ็ดดีๆซั่น อันนี้ง่ายครับสะดวกครับผมสะดวก ถอดแล้วปลดเลยสิครับผม นี่ไปน้ำมือครับผม สะดวกสบายครับ มาพานคล้อง เห็นดินท่วมตามท่วมตามอยู่หลังนี่สงสัยจะขาดครับผม อาจจะเป็นปลาคอปลาคอใหญ่ครับ โอ้ ยังอยู่อยู่ครับ คอใหญ่ครับผมอุ้ยขาดจ้อย ไปแล้วพี่น้อง ขาดพอดีครับผมขาดใส่เรือครับผม นี่เนาะ คอครับผม ขาดใส่เรือพอดีครับ อืม ปลากระเดิด ปลากระเดิดช่วงนี้ บ่ค่อยเป็นปลากดครับเป็นปลาคอครับผม เป็นปลาคอ ลายเป็นปลาคอ ไปเบิ่งต่อครับผม น้ำมันนี่ก็ขยับลงนะครับพี่น้อง น้ำมันนี่ก็ขยับลงครับผม น้ำลงครับผม น้ำขึ้นน้ำฝนครับ ขยับลงนะ ปลาเสี่ยมครับผม ตัวนี้น้อย กินห่างครับผมมื้อนี้ พักปลาเงียบ่ถือเงียครับผม พอได้อยู่ครับ มาเบิ่งฝั่งหาดกันพี่น้อง ได้เบ็ดขาดเบ็ดล่าครับผมจากปลายังน่ะกิน ใส่น้ำหาดยาก <laughs> น้ำหาดค่อนข้างจะเป็นน้ำตื้นครับผม อู้ หลังนี่ขาดครับผม เนี่ย ขาดครับหลัง ล่าสองสามทางเลยว่างั้นขาดนะครับหลัง ไปไปต่อพี่น้อง ใส่น้ำหาดครับผม น้ำหาดก็มีแต่ขาดมีแต่ล่าพี่น้องบ่เห็นหยังเลย <laughs> ผ่านคลองบ่ค่อยมาครับผม ตื้นครับผม เริ่มไปต้องใส่ไม้ไผ่ กำลังมาเห็นหลังหนึ่งครับผมอยู่นี่ จะเป็นปลายังก็เบิ่งกันครับ น้ำค่อนข้างจะตื้นแห้งครับผมน้ำหาด ประกบครับผม ใส่สวยๆครับใส่ สวยๆครับผม ตื่นพี่น้องตื่นแก่เรือ ค่อนข้างเป็นน้ำตื้นแห้งครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งเบ็ดเผือกต่อกันเลยครับ ว่าจะคือบ่ เบ็ดคันบ่คือครับผม ได้บ่ได้แน่บ่หลายครับผม พอดีฟังผุดปลดไปตัวหนึ่งแล้วครับ เบ็ดเผือก ใส่ทิ้งไว้ครับเหยื่อเหลือ แต่ค่อนข้างจะร้อนหมดครับผม สวยครับ โอ้ สวยครับปลาเสี่ยมครับผม เสี่ยมตัวสวย สวยครับนี่ปลาเสี่ยม เหยื่อกับน้ำไหลครับตายหมด ตายปลากระเดิดตายหมดครับผม แต้มสองของเป็ดเผือกครับผม ฟังผุนฟังผุนปวดขางฟังไปแล้วตัวหนึ่งครับเป็ดเผือกเออไล่ฟังผีครับผม ขาดหลังหนึ่งครับนี่ขาดขาดหลังหนึ่ง ขาด ครับผม เบ็ดเผือกชนิดได้สามตัวครับปวดตั้งผุนตัวหนึ่ง ใส่ทิ้งไว้พอได้ตื้มๆกันครับพี่น้อง ไปแล้ว ได้ไปขั้นต่ออีกเล็กน้อยครับผม กำลังมาพอตัวหนึ่งครับผม <laughs> สวยๆครับแบบนี้ น้ำไหลแห้งครับผม แบบนี้ค่อนข้างจะยาก หน่อย ครับบ่ค่อยได้บันไดครับผม <laughs> อัน กินห่างครับผมกินห่าง มาเบิ่งอีกแต้มหนึ่งครับผมนี่อยู่นี่ พี่น้อง สวยๆครับผมใส่ น้ำไหลแห้งพี่น้องน้ำไหลแห้งโอ้เบิ่งคัน คันนี้อยู่บนห้อยเนาะจมเลยครับผม ขนาดจะอยู่นะ คือจะอยู่ คันจมครับผม บ่อยู่ครับ บ่อยู่ เบ็ดข้างกับแต่มุดเลยล่ะครับ บ่ค่อยได้ปลา เดี๋ยวเราเบิ่งเบ็ดใหญ่นำกันครับพี่น้อง เสียไปเส้นหนึ่งครับผมเบ็ดใหญ่บ่ฮู้ว่าจะคือบ่ เห็นตัวหนึ่งครับผม กระโดดหน่อย กระโดดหน่อยครับผม ร้อยครับ ดูจะดู ดูครับผม ร้อยครับผม ดีใจว่ามันจะปลาเข่า <laughs> จะดูครับ ไปเบิ่งต่อครับผม กินให้อยู่พี่น้อง แต่ว่าล่าครับผม เสียดายกินมาถึงเบ็ดใหญ่ครับผมเบ็ดใหญ่ผมใส่เนื้อเนื้อเนื้อไปหลังหนึ่งครับผม อันนี้เป็นเบ็ดหน่อย เมื่อคืนได้ยินเสียงอยู่ครับ ตุ้มตามตุ้มตามอยู่ เรียบร้อยครับผมล่า เดี๋ยวเบิ่งต่ออีกครับพี่น้อง ตรงนั้นจะเป็นเบ็ดเบอร์สิบเอ็ดครับตรงนี้จะเป็นเบ็ดใหญ่ครับผมเบ็ดโอ แต่กินมาถึงเบ็ดโอครับผมไปกินเบ็ดเบ็ดเบอร์สิบเอ็ดเบ็ดธรรมดา ล่าครับผม มีปลาใหญ่ ปลาดูอีกครับผม อันนั้นมันล่าครับ <laughs> ล่าน่าจะเป็นปลาครึ่งปลาข้าวไปจริงครับผม ปลาดูอยู่บ่ค่อยล่าครับ อันนี้ปลาดูครับกินถึงเบ็ดเบ็ดใหญ่ครับผมที่สิกินถึงเบ็ดใหญ่เลย ปลาดูหน่อยครับผมกินถึงเบ็ด <laughs> เบ็ดหลีดนะ ตายบ่หลอดครับผม กินถึงสายหลีด <laughs> มีดวงเดียวครับผม สายหลีด ไป ย้อนเผือกย้อนหมดเลยพี่น้อง กินตัวนั้นตัวนี้ครับผม เอาสำนีแหละพี่น้อง ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยครับพี่น้องพานคองครับผม หากินพ่อกำกาครับผม พ่อเด็กปนครับผมวันนี้ สวัสดีครับ